สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านราคาถูก EP พิเศษที่ 128 นะคะ พี่ๆค่ะวันนี้หนูก็ได้มีพระหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่ วันนี้หนูก็มีพระหลากหลายรายการมาฝากพี่ๆด้วยนะคะ ถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหรือว่าสลับกันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ เพราะว่าหนูเองก็ไม่ค่อยทราบพระนะคะ หนูจะบอกทุกๆคลิปเลยนะคะ พี่ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนอยากปิดองค์ไหนสามารถโทรมาได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ พี่มาชมกันที่รายการที่1เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ขออนุญาตซูมนะคะ รายการที่1จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังรายการที่1นะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามหนูก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่2ค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนหนูก็มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะ รายการต่อไปรายการที่3ค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่4ค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยอีก1องค์นะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเก็บปลายทางขอให้พร้อมรับของก่อนจริงๆนะคะถ้าพี่ๆคนไหนสั่งแล้วไม่รับของหนูจะไม่สามารถให้สั่งช่องหนูได้อีกนะคะ รักษาสิทธิ์ของตัวเองกันด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่5ค่ะ อันนี้เป็นสมเด็จโตนะคะ องค์ละ100 บาทหมดทุกองค์เลยนะคะ โอ้ยไม่ใช่ค่ะพี่วันนี้มี150อยู่ไม่กี่องค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ละ100 บาท องค์ละ150จะอยู่ท้ายๆคลิปเลยนะคะมีแค่ไม่กี่องค์ค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะ องค์นี้เป็นนางพญานะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่รายการต่อไปรายการที่7ค่ะ องค์นี้น่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อยากดูรูปภาพองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถแอดไลน์มาสอบถามหนูเพิ่มเติมได้เลยนะคะรายการต่อไปรายการที่8ค่ะพี่ๆขาองค์นี้นะคะหนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปรายการที่9ค่ะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็น แป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่100 บาทเหมือนกันนะคะองค์นี้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่10นะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ อยากปิดแต่ว่าไม่มีรายก็สามารถโทรมาบอก EP กับหมายเลขหนูให้ถูกต้องนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการ11นะคะเป็นผงสุพรรณนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการ12นะคะอันนี้เป็น ซุ้มกอนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการที่13นะคะอันนี้เป็นพระรอดนะคะ องค์ละ100 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการ14นะคะอันนี้เป็นขุนแผนเคลือบนะคะ เป็นขุนแผนเคลือบนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่15นะคะ อันนี้เป็นขุนแผนวัดใหญ่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่16นะคะอันนี้เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่17นะคะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ หลิวนะคะ100 บาทหมด อันนี้จะเป็นองค์ที่100 บาทนะคะ ไม่ใช่องค์ที่100 บาทอันนี้เป็นองค์ที่17ราคา100 บาทนะคะพี่ๆ รายการต่อไปรายการ18ค่ะองค์นี้ก็จะเป็น หลวงปู่หลิวนะคะ รายการต่อไปรายการที่19นะคะเป็น หลวงพ่อปานขี่คุดแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะรายการต่อไปรายการที่20ค่ะพี่อันนี้เป็นมเหสวนนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่21นะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินน่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่22เป็นหลวงพ่อเงินเหรียญขวัญถุงนะคะ อยากปิดองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะพี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่23ค่ะเป็นหลวงปู่ศิลานะคะ นี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะพี่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะรายการต่อไปรายการที่24ค่ะพี่ๆค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนยังดูรูปภาพไม่ชัดสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาสอบถามหนูได้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่25นะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่26นะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่27เป็นครูบาบุญชุ่มนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่28นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อจ้อยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่29นะคะอันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่30นะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อคงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่31เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่32เป็นปิดตาหลวง พ่ออะไรหนูไม่ทราบนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่33เป็นซุ้มกอเนื้อโลหะนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่34หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่35นะคะองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่หวดนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่36นะคะ เดี๋ยวหนูดูแป๊บนึงนะคะเป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่37หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่38นะคะอันนี้เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่39เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่40นะคะหนูไม่ทราบพระนะคะ กรอบค่อนข้างมัวนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่41นะคะอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ สิงห์นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่42นะคะเป็นงั่งนะคะ รายการต่อไปรายการที่43นะคะอันนี้หนูไม่ทราบรุ่นนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะอยากรู้รูปภาพองค์ไหนหมายเลขไหนนะคะสามารถโทรมาปิดได้เลยนะคะ องค์ละ100 บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60 บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของฟรีนะคะพี่รายการต่อไปรายการที่44นะคะอันนี้หนูไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่45นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่46นะคะเป็นชินราชใบเสมานะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่47นะคะ47ถูกแล้วค่ะ หนูไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่48นะคะ อันนี้หนูไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่49นะคะอันนี้หนูก็ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่50นะคะอันนี้ก็ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะกรอบค่อนข้างมัวนิดนึงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่51นะคะเป็นพระคงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่52นะคะเป็นลีลาเนื้อชิน2หน้าแบบนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่53หนูจำชื่อไม่ได้นะคะ รายการต่อไปรายการที่54นะคะหนูก็จำชื่อไม่ได้นะคะ เป็นเนื้อชินนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่55นะคะหนูไม่ทราบรุ่นนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่56เป็นพระกิ่งหนูไม่ทราบที่นะคะสทน่าจะวัดสุทัศน์นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่57นะคะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่58นะคะอันนี้ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะได้แบบนี้นะคะ100 บาทนะคะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปนะรายการต่อไปค่ะรายการที่59ค่ะพี่ๆอันนี้หนูก็จำชื่อไม่ได้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ100 บาทนะคะสนใจโทรมาได้นะคะโทรก่อนปิดก่อนเลยนะรายการต่อไปรายการที่60ค่ะอันนี้เป็นนาดูนนะคะเป็นพระดินนะคะพี่ องค์นี้องค์ใหญ่นะคะ150 บาทนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะก็ปิดได้นะคะ150 บาทองค์ใหญ่นะคะไม่ใช่องค์เล็กนะคะ รายการต่อไปรายการที่61ค่ะ อันนี้หนูไม่ทราบนะคะ อันนี้100นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่62นะคะเป็นพระลพบุรีนะคะ องค์นี้ก็100บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่63นะคะอันนี้ก็100บาทนะคะหนูไม่ทราบชื่อพระนะคะเตรียมกรอบพร้อมใช้งานแบบนี้เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆท่านไหนอยากซื้อไปสะสมนะคะองค์ละแค่100บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่64ค่ะอันนี้น่าจะเป็นพระอยุธยานะคะ อันนี้องค์ใหญ่เลยนะคะพี่ไม่เล็กนะ แป๊บนึงค่ะพี่หนูขออนุญาตซูมออกนะ องค์นี้150บาทนะคะ ไม่ใช่องค์เล็กนะคะพี่ไม่ใหญ่มากนะคะแต่ก็ไม่เล็กนะคะ150นะคะพี่ๆคนไหนสนใจโทรมาได้นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่65นะคะอันนี้ก็150บาทนะคะอันนี้ก็องค์ใหญ่นะคะพี่ หนูไม่ทราบว่าคืออะไรเหมือนกันนะคะ เสือหลวงพ่ออะไรหนูก็ไม่ทราบนะคะ นี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่66นะคะอันนี้เป็นหินแกะอันนี้ก็ไม่เล็กนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ150บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่67นะคะอันนี้ เป็นพญานาคแบบนี้นะคะอันนี้ก็150บาทนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ทักแชทมาหาหนูได้นะคะ อันไม่เล็กนะคะพี่ ไม่อันไม่เล็กนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ หนักนะคะพี่รายการต่อไปค่ะรายการที่68นะคะอันนี้เป็นตะกรุดหนูไม่ทราบที่นะคะอันนี้ก็150นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่69นะคะอันนี้ก็เป็นตะกรุดนะคะ ไม่ทราบที่นะคะอันนี้ก็150บาทนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่70นะคะอันนี้ก็เป็นตะกรุดนะคะ อันใหญ่นะคะพี่150บาทเหมือนกันนะคะสนใจโทรมาได้นะคะพี่ๆค่ะ150บาทนะรายการต่อไปรายการที่71นะคะอันนี้ก็เป็นตะกรุดนะคะหนูก็ไม่ทราบที่นะคะอันนี้ก็150บาทนะคะ ซื้อสะสมได้นะคะพี่เพียง150บาทนะคะองค์ละ100องค์ละ150นะคะ ราคานี้ซื้อสะสมกันได้นะคะรายการต่อไปรายการที่72นะคะ อันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ ราคา150 บาทเท่ากันนะคะพี่ รายการต่อไปรายการสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็เป็นตะกรุดนะคะ150 บาทเหมือนกันนะคะ ตะกรุดส่วนมากจะเป็นอันใหญ่นะคะพี่ แล้วก็หนักด้วยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP 128 นี้นะคะฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่กดเข้ามาชมคลิปหนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนหนูด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ